พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปรร้านที่ 2 ชื่อว่าร้าน O KOME NO AJI นะครับ ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 31 ครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราครับ เขาให้ถึง 2 โปรเลยนะ
ครับ
โปรแรกครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ รับส่วนลดค่าอาหาร 15% โปรที่ 2 เมื่อโพสต์ความประทับใจ แท็กมายังเพจของทางร้านนะครับ ผ่านโซเชียลมีเดียช่องทางใดก็ได้ครับ รับฟรีทันทียูสุโซดา มูลค่า 140 บาท ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กรกฎาคม 2567 นะครับ
O KOME NO AJI ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่บริเวณรายาเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ด้วยบรรยากาศสไตล์ homey กับเมนูโฮมเมดทางร้านเนี่ยเขาใช้ข้าวญี่ปุ่นแท้ๆ ส่งตรงจากจังหวัดนีงาตะ ประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่นเลยละครับ มาเริ่มต้นความฟินกันที่เมนูข้าวปั้นไข่ปลาเมนไทโกะย่าง และผิวยูสุตัวข้าวญี่ปุ่นครับที่เจอกับความนัวของไข่ปลาเมนไทโกะย่าง เพิ่มความสดชื่นมาด้วยผิวส้มยูสุเต็ม 10 ไปเลยจ้าข้าวปั้นเนื้อผัดซอสยากินิคุไข่ดองซีอิ๊วทางร้านมี trick ทานข้าวปั้นง่ายๆด้วยนะครับ แค่วางพับเก็บมุม 3 step ก็ eat ได้เลย กุ้ง fry ซอสชีสครับเมนูกุ้งที่กรอบนอกเด้งในราดซอสชีสมาแบบฉ่ำๆครับ ต้องโดนให้ได้เลยนะ ข้าวหน้าปลาแซลมอนเทริยากิครับ น้องแซลมอนที่ละมุนเจอกับข้าวหอมๆ โชยุเอยวาซาบิเอยเข้ากันแบบไม่ต้องสืบ หอยเชลล์ในซุปกาครับ เมนูชวนซดที่ดีต่อใจ และเมนูของทางร้านครับสามารถนำมาจัดเข้าเซตได้อีกด้วยนะครับ เพียงเพิ่มอีกแค่ 90 บาทเท่านั้น โดยในเซตครับจะประกอบไปด้วยข้าวปั้น เครื่องเคียงที่แต่ละวันนั้นจะไม่เหมือนกัน ซุปมิโซะ ผักสลัด และผักดองอีก 2 อย่างครับ
ไปเลยครับ O KOME NO AJI สุขุมวิท 31 ครับผม โปรโมชั่นเขาจัดให้ 2 โปร บอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World รับส่วนลดค่าอาหาร 15%โปรที่ 2 โพสต์ความประทับใจ แท็กไปยังเพจของทางร้านนะครับ ผ่านโซเชียลมีเดียช่องทางใดก็ได้ครับ รับฟรีทันทียูสุโซดา มูลค่า 140 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กรกฎาคม 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย